สโมสรแอตมาดริดสนใจดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของสโมสรลิเวอร์พูล กำลังตกเป็นข่าวว่า จะขายออกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยดาร์วิน นูนเญซนั้นไม่สามารถเป็นตำแหน่งตัวจริงให้กับทีมได้นะครับ หลายนัดที่เขาต้องลงสำรองให้กับทีม แล้วก็การทำประตูของดาร์วิน นูนเญซนั้นก็ต้องบอกว่าน้อยมากเลย เมื่อเทียบกับค่าตัวของเขาในการย้ายมา แถมอายุอานามนั้นก็เริ่มเข้าสู่วัย ยี่สิบห้า ปีแล้ว ทำให้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้อง ขายออกนะครับ โดยปักป้ายขายอยู่ที่ราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าขายในราคา ต่ำกว่าที่ซื้อมาค่อนข้างมากเลยทีเดียว แม้ว่าดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ และเพิ่งถูกส่งลงสนามในช่วงท้ายเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปขาดลอย ห้า ประตูต่อหนึ่งก็ตาม แต่ผลงานส่วนตัวของเขากลับไม่สู้ดีนัก โดยทำได้เพียง เจ็ด ประตูจากการลงเล่น สี่สิบสาม นัด รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ และออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีกเพียง ห้า นัดเท่านั้นเอง การย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันเจ้าตัวยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของอาร์เนอร์สล็อตได้อย่างเป็นทางการ แม้สัญญาของเขาจะเหลือถึง สองพันยี่สิบแปด ก็ตาม โดยผลงานที่ไม่คงเส้นคงวาและอายุที่มากขึ้นทำให้ลิเวอร์พูลเริ่มมองถึงความเป็นไปได้ในการปล่อยตัวของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออาร์เนอร์สล็อตกำลังมองหากองหน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพ โดยมีข่าวกับอเล็กซานเดอร์ อีซักเป็นหนึ่งในเป้าหมายของอาร์เนอร์สล็อต สำหรับทีมที่ให้ความสนใจในตัวของนูนเยสนั้น รายงานระบุว่าแอตเลติโกมาดริดภายใต้การคุมทีมของดิเอโกซิเมโอเน่นั้นคือทีมที่ สนใจจะดึงนูนเยสไปร่วมทีม ขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็มีข่าวให้ความสนใจเช่นกัน ในส่วนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นสนใจในตัวของดาร์วินนูนเยสด้วยพละกำลังความขยันการวิ่งไล่บอลของเขา ถึงแม้ว่าการจบสกอร์ของเขาจะไม่คมก็ตาม แต่ว่าทางกุนซือของฟอเรสต์นั้นก็ให้ความสนใจในตัวดาร์วินนูนเยสเป็นอย่างมาก และกำลังมีการเจรจากับลิเวอร์พูล ส่วนซิเมโอเน่กุนซือของแอตเลติโกมาดริดนั้นสนใจในตัวดาร์วินนูนเยสและเขาเชื่อว่าหากดาร์วินนูนเยสมาสู่ทีมเขา เขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยน หรือช่วยให้ดาร์วินนูนเยสนั้นกลับมาถล่มประตูได้แน่นอน โดยรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลนั้นต้องการเพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นในการขายดาร์วินนูนเยสออกไป ซึ่งก็ต้องบอกว่าราคาถูกมากสำหรับแฟนหงส์นะครับ ก็ต้องบอกว่า น่าจะ สองจิตสองใจนะครับ ใจหนึ่งก็แหมก็ขายไปดีกว่าเอากองหน้าตัวใหม่มาอีกใจหนึ่งก็ เอ่อเสียดายดาร์วินนูนเยสเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็มีส่วนในหลายประตูในหลายเกมที่เขายิงให้ในช่วงทดเจ็บนะครับทำให้ทีมชนะมาได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ต้องถึงเวลาครับ ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้ทีมดีขึ้นยังไงก็ต้องไปนะครับ